ไปอยู่พี่บัวมาเดินก็มีคนมาเบิ่งให้ 11 คน ล่มบนมาให้อยู่ต้น สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี4 ล้านดวงใจ1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ใครอยู่มีลมบนมาให้อยู่ ลมบนลมบนพี่น้องเลย ขอบคุณ7 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง7 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆใครอยู่โอ้พี่บัวมา11 คน สวัสดีค่ะ12 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง12 ล้านดวงใจ แคปหน้าจอไว้ก่อน12 ล้านเนาะเอาไปแล้ว สิแคปหน้าจอไว้จักหน่อย ไปแล้วไปแล้ว แคป10เก่า เพิ่นไปไว้หลายพี่น้องเลย กว่าแคปหน้าจอก็บ่ทันขอบคุณ14 ล้านดวงใจเด้อเข้ามาก็ต้องอัพให้ในเด้อพี่น้องเลย14 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาทักทายเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว้าว16 ล้านดวงใจแล้วแคปหน้าจอไว้ก่อนพี่น้องเลย ไว้แต่ไปลงชุมชนมันหยังหรอก ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อโอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้ ดีใจแห้ง ดีใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพอให้มีกำลังใจ ได้ส่งงานพี่ยูนะ ผู้ข้าแฮ่งปวดหัวเข่าอยู่ ย่างกระจุกกระจักเฮ็ดงานบ้านเขาเจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันทรมานแฮง แต่ปานนั้นใจก็ยังบ่ถอยอยู่ ยังสิสู้ต่อไปอยู่พี่น้องเอ้ย มีเงินมีงานบันดาลสุขสู้ จนว่าสิสู้บ่ได้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปิดฝาโลงยามใดพุ่นน่ะจั่งค่อยสิเซามัน ยังมีชีวิตอยู่ก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้ต่อไป ขอบคุณ8ล้านดวงใจ12ล้านดวงใจโอ้ยว่าหัน17ล้านดวงใจผู้ขาบ่เห็นหู แคปหน้าจอก็บ่ได้ บ่ทัน แคปหน้าจอก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอบ่ทันขอโทษขออภัยเด้อสิไปปล่อยชุมชนจักหน่อยเนาะ9ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ9ล้าน8ล้านดวงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เทวดานางฟ้าทั้งหลายก็ได้ ขอบคุณ5ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ5ล้านดวงใจ ผู้หัน19ล้านดวงใจผู้ขาเก็บบ่ทัน แคปหน้าจอบ่ทัน ขอบคุณ6ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เพิ่นมาไวโพดแคปหน้าจอบ่ทันเลยพี่น้องขอโทษหลายๆว่าสิแคป อวดชุมชนจักหน่อยซั่นเด้ ว่ายังมีลมบนมาอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง5ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ของพี่บัว12ล้านดวงใจ